เชื่อว่าคงมีคนจำนวนไม่น้อยเลยที่เคยโดนถามคำถามอย่างโตขึ้นอยากเป็นอะไร ทั้งๆที่ฟังดูแล้วก็เป็นคำถามที่เรียบง่าย แต่ทำไมเราถึงยังตอบไม่ได้กันนะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนันท์นภัส พงษ์เจตน์พงศ์ นิสิตคณะสังคมศาสตร์สาขาจิตวิทยาชั้นปีที่สองค่ะ วิกฤตตัวตน หรือที่เรียกกันว่า Identity Crisis มักเกิดขึ้นในช่วงที่ชีวิตมีการเปลี่ยนผ่านบทบาทและหน้าที่ เช่น ช่วงวัยรุ่นที่มีการเปลี่ยนแปลงด้านร่างกาย ฮอร์โมน และสภาวะอารมณ์อย่างรวดเร็ว ช่วงวัยทำงานที่มีบทบาทหน้าที่และความรับผิดชอบที่สูงขึ้น หรือแม้แต่วัยเกษียณก็ยังสามารถเกิดภาวะวิกฤตตัวตนนี้ขึ้นได้ ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกเลยค่ะ หากเรายังไม่สามารถตอบคำถามเกี่ยวกับสิ่งที่เราชอบหรือสนใจตอนนี้ได้ เราจะรู้ได้ยังไงว่าตัวเองกำลังประสบกับวิกฤตตัวตนอยู่ เราสามารถสังเกตคนที่ประสบกับวิกฤตตัวตนได้จากคำถามเหล่านี้ค่ะ บุคคลที่กำลังเผชิญกับวิกฤตตัวตน มักจะหมกมุ่นอยู่กับคำถามเช่น ฉันชอบหรือสนใจเรื่องอะไร ค่านิยมของฉันคืออะไร เป้าหมายในชีวิตของฉันคืออะไร หรือตัวตนที่แท้จริงของฉันเป็นใคร เพื่อให้เป็นแนวทางสำหรับคนที่กำลังกลุ้มใจหรือประสบปัญหานี้อยู่ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอวิธีการค้นหาตัวเองง่ายๆกันค่ะ วิธีที่หนึ่ง สำรวจตัวเอง เราอาจเริ่มจากคำถามง่ายๆอย่าง สิ่งไหนคือสิ่งที่เราทำได้บ่อยๆ โดยที่ไม่รู้สึกเบื่อ ลองจดสิ่งเหล่านี้ไว้ในกระดาษ เมื่อเริ่มจดลงกระดาษแล้ว อาจทำให้เราเห็นภาพตัวเองได้ชัดเจนมากขึ้นค่ะ วิธีที่สอง หาที่ปรึกษา บางครั้งคุณอาจมองไม่เห็นตัวตนของตนเอง แต่คนใกล้ตัวของคุณอาจบอกคุณได้ว่า ในสายตาของพวกเขาคุณทำอะไรได้ดี หรืออะไรที่คุณทำได้ไม่ดีบ้าง หากคุณเริ่มรับมือกับความรู้สึกเครียดจากวิกฤตตัวตนไม่ไหว อย่ากลัวที่จะขอความช่วยเหลือ โดยอาจเริ่มมองหาสิ่งเหล่านี้จากคนใกล้ตัวก่อน เช่น เพื่อนสนิท หรือคนในครอบครัว หากไม่สามารถรับมือได้จริงๆ จิตแพทย์ หรือนักจิตวิทยาก็สามารถช่วยคุณหาทางรับมือกับสิ่งที่เกิดขึ้นได้ค่ะ เพราะหากปล่อยความรู้สึกเหล่านี้ทิ้งไว้โดยไม่จัดการ อาจพัฒนาไปเป็นโรควิตกกังวล หรือโรคซึมเศร้าได้ วิธีที่สาม เปิดมุมมองใหม่ เราอาจเริ่มลองหาข้อมูลของสิ่งที่เราชอบ หรือสิ่งที่เราถนัดก่อน แล้วค่อยๆขยับมาลองในสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบ เพื่อให้เราได้มุมมองใหม่ๆ ทั้งในด้านที่ดีและไม่ดี ก่อนที่เราจะตัดสินใจเริ่มออกไปลงมือทำให้รู้ วิธีที่สี่ ออกไปลองให้รู้ สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น สิบตาเห็นไม่เท่าลงมือทำ ถ้าวิธีการที่กล่าวมาทั้งหมดยังให้คำตอบกับเราไม่ได้ ก็ต้องออกไปลงมือทำ เพื่อให้รู้ไปเลยว่า เราชอบสิ่งนี้อย่างที่เราคิดไว้จริงหรือเปล่า อย่างไรก็ดี ไม่มีใครสามารถกลับไปแก้ไขอดีตได้ สิ่งที่เราทำได้ตอนนี้คือยอมรับ และทำความเข้าใจกับความรู้สึกของตนเอง ความบอบช้ำหรือเรื่องฝังใจในอดีต ไม่ได้เป็นเครื่องหมายตีตาว่าเราจะหาตัวเองไม่เจออีกไปตลอดกาล